จ้ะค่ะ
แป๊บนึงนะที่ช่างภาพแป๊บนึง
ค่ะ ที่พนม
ทริป โอเค
เดินไม่ถูก ไปนะอ่ะแต้วหา
จ้า
ทริปฮันนีมูนเนาะล่าสุดเป็นไงบ้างเอ่ย
ล่า
อะไรนะ
ทริปฮันนีมูนฮันนีมูน
ที่ฮันนีมูนล่าสุด
ไม่ได้ทำไม่ได้ฮันนีมูน
อ๋อยังไม่นับยังไม่
อ๋อยังไม่มีนะไป
ฮันนีมูนเหรอ
นับ
เที่ยว
ใช่
ไม่นับ
ไปเล่นสโนว์บอร์ดไปเล่นสกีจ้ะ
เออ
อ่า
ก็จริงๆแล้วต้นปีก็จะมีได้ไปบ้างอยู่แล้วค่ะแต่ว่าพอดีปีนี้เรามีงานเฉลิมฉลองเนาะก็เลยแบบไม่ได้ไปพอเสร็จก็เลยไป
อืม
แต่แสดงว่าจะมีทริปฮันนีมูนอีกต่างหากใช่ไหมคะ
ทริปฮันนีมูน
ใช่ค่ะ
อันนี้วาง
วางไว้หรือยังคะ
ยังเลยค่ะแต่ก็เดี๋ยวคงกลับมาทำงานก่อนเพราะว่าช่วงชีวิตที่ผ่านมาก็อยู่กับเรื่องงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวได้กลับมาทำงานหมายถึงเรื่องของการถ่ายภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมไปถึงแบบร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็จะกลับมาโฟกัสมากขึ้น
อืม แฟน อืม มี
ปีนี้ป่ะคะ
ปีดีไหมแฟนช่วงไหนอะไรเนี่ยแถบไหนยุโรปหรืออะไรเอเชีย
ยังคิดยังแบบไม่ได้แบบว่า <tsk> ฟันธงว่าเป็นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คงแบบคิดว่าช่วงเวลาคงเป็นแบบว่าหลังปลายปีอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วอะ
อ่าแต่ละ
ฮันนีมูนปุ๊บ baby มาเลยไหมคะ
อืมมันกำหนดไม่ได้เนาะ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวต้องค่อยๆดูว่าชีวิตพาไปทางไหน
อืม
แต่จริงๆเราพร้อมแล้วใช่ไหมพี่แต้ว
เราพอมีเราไหมแต้ว
เออ
เพื่อน
ก็พร้อมนะคะหมายถึงเรียกว่ายังไงดีล่ะก็แต่ว่าคงดูหลายๆองค์ประกอบพร้อมๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นในช่วงของการแบบ
อืม
balance ทั้งเรื่องงานเรื่องแบบ relationship ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่ามีการพูดคุยกับทางคุณสามี
ได้นะ
ก็คุยกันอยู่แล้วค่ะ <chuckles>
แสดงว่าพี่แต้วก็คือหมายถึงว่างานใดๆก็พยายามแบบ balance ไม่ให้มากเกินไปไม่แบบแน่นเกินไปเพื่อที่จะแบบเผื่อมีน้องด้วยใช่ไหม
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะหมายถึงว่าเอา <tsk> ยังไม่ได้มีคำตอบว่าจะหนักไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยแบบอายุอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงดูในเรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อวันหนึ่งอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบในแง่ของการพยายามทำให้ healthy เข้าไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราคิดถึงขั้นว่าอยากได้แบบเพศไหนอะไรไว้บ้างหรือยังคะ
เพศไหนเออเลือกไปไหมผู้หญิงผู้ชาย
เลือกไว้
ยังไม่ได้คิดขนาดนั้นนะคะก็ยังตีๆกันในหัวอยู่เพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะแบบมีได้ไหมมีเพศไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วส่วนตัวจริงๆเราชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
เราชอบเออเพศ
ก็ ก็ชอบทั้งคู่ค่ะเพราะว่าจริงๆก็มีหลานชายก็พอจะเห็นแล้วก็ว่าประมาณไหนแบบเพื่อนๆรอบตัวก็มีคนที่มีลูกเป็นผู้หญิงเหมือนกันเขาก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าเราก็เตรียมรับมือได้ทั้งสองแบบ
หรือจะแฝดไปเลย
มันเลือกไม่ได้ไงประเด็นน่ะ
ชายหญิง
เออ
<chuckles>
อ๋อ
เออแล้วก็ค่อยๆดูกันไป <chuckles>
เคยลองนึกภาพตัวเองตอนเป็นแม่ไหมคะ
คือแบบว่าจะเป็นยังไง
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะก็ รู้สึกว่าเป็น journey ที่ก็น่าจะ ตื่นเต้นดีอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเรามีการซ้อมรับมือกับ
เลี้ยงหลาน
หลานๆไว้ก่อน
เออเ
ไม่ค่อยได้ซ้อมอะไรเท่าไรเล่นเล่นอย่างเดียวเป็นเรื่องของแหย่ไปเลยอย่างเงี้ยใช่
ยังเลย
อันนี้พี่แต้วแบบมีโอกาสได้แบบปรึกษาคุณหมอเรื่องสุขภาพของเราแล้วก็ของพี่นายยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อก็เป็นเรื่องของสุขภาพที่แต้วก็เคยเหมือนมีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือโฟกัสเรื่องของตัวเอง ว่าเราอยากให้เราแบบ แข็งแรงทำงานได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยมันดีขึ้นมากๆแบบมากๆมากๆแล้วค่ะก็ เดี๋ยวในอนาคตเรา ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ
แต่ใดๆก็คือ ถ้าสุขภาพร่างกายโอเคทุกอย่างโอเคก็พร้อมว่าจะมีแน่นอน
ก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะว่ามันยากง่ายแค่ไหนอะไรยังไง
ขออนุญาตย้อนกลับไปฉลองรอบที่2ของพี่แต้วหลายคนก็ moment ที่น่ารักมากๆเลยเป็นยังไงบ้างเล่า
อ๋อ
moment ให้ฟังหน่อย
ค่ะ
บรรยากาศมันโรแมนติกอะ
ใช่ค่ะก็งานแรกมีเวลาให้แต่ละคน5วินาทีค่ะ ก็เลยจัด
เข้าใจได้
เลือกที่จะจัดงานที่2เพื่อเราจะได้แบบโอเคได้อยู่กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่ประทับใจมากเพราะว่าเราได้ใกล้ชิดกับคนที่เราแบบเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนจริงๆค่ะแล้วก็เป็น
เต็มที่ ค่ะ
memory ที่ดีมากๆค่ะ
ทำไม ทำไมถึงเลือกเป็น ทำแบบขุนเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไร่องุ่นเออ
จริงๆตรงนั้นเหมือนใกล้บ้านที่นายขอแต้วค่ะแต้วก็เลยรู้สึกว่าเออมัน
อ่า
make sense ในการที่เราจะไปจัดตรงนั้นเพื่อที่เหมือนจะ remind กลับไปในสิ่งที่ทำให้เรามาอยู่จุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
episode ที่2ใช่ไหมคะ
โรแมนติกอ่ะ
<laughs> น่ารักเนาะ
มี moment ซึ้งๆ moment น้ำตาไหลไหมคะพี่แต้ววันนั้น
ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าก็จะมีแบบช่วงที่พูด speech
ค่ะ
เราพูดขอบคุณทุกคนแล้วก็เพื่อนๆครอบครัวขอบคุณกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่ารักมาก
ค่ะ หลายคนก็โฟกัสหลายจุดเลยทั้งชุดแต่งงานวันนั้นกี่ชุดคะ
วันนั้น4ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ชุดที่แซ่บที่สุดกับ after party อยู่นะแม่
ก็ ค่ะ <laughs>
เราก็เต็ม
ห่วงไหมคะสามีห่วงไหมวันนั้น
ที่ไหน
สั้นๆใดๆ
เดี๋ยวปล่อยเต็มที่เลย
ก็ตามที่เห็นนะคะ
แซ่บ
รักให้
<laughs> ไม่พูดอะไรให้มันต่อความยาวสาวความยืดค่ะ ประมาณนั้น
เออแต่ทุกวันนี้ทุกคนก็ยังแซวออร่าความเป็นเจ้าสาวอยู่ตลอดเวล
ๆเออ
เออของแต้วยังแบบ
า
พุ่งตลอด
ก็ ไม่ต้องว่ามันเหมือนพอเราอายุมากขึ้นเราก็อยากจะดูแลตัวเองมากขึ้นแหละเป็นกันทุกคนแหละค่ะแบบเราก็แบบทุกคนเนาะมันก็แบบกลัวแก่กลัวไม่สวยกลัวอะไรกันหมดอะไรเงี้ยเราก็เหมือนก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองแบบ
ค่ะ
double ไปไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามแต่เป็น เป็นเรื่องของสุขภาพการกินการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะก็เป็นธรรมดาที่เราจะดูแลตัวเองมากขึ้น
ในส่วนตัวนี้ก็มีกลัวกลัวเรื่องแก่เหมือนกัน
กลัวไหมคะ
<laughs> แล้วถามกลับ
ก็มันก็ มีกันบ้างแหละแบบว่ากลัวมากกลัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ถึงกับกลัวหรอกแต่หมายถึงว่าเราก็ concern เอาไว้เพราะว่าคือแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนักแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็รู้สึกว่าการดูแลหน้าตาผิวพรรณต่างๆมันคือเรื่องของบุคลิกความมั่นใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะส่งเสริมในหลายๆอย่าง at least มันทำให้เราแบบมีความสุขมีความมั่นใจมากขึ้น
ขออนุญาตย้อนถามกลับไปที่บอกกลัวอย่างนี้เราได้มีการแบบฝากไข่อะไรไหม
เออมีไหมครับ
แบบด้วยวัยที่แบบจะเพิ่มขึ้น
อ๋อก็ มีค่ะมีเคยฝากไปบ้างแล้วค่ะแต่ก็เหมือนแบบก็ยังไม่ได้เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่ได้เยอะมากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อาจจะ เยอะแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่รู้อะก็เลยแบบบอกไม่ได้หมายถึงว่าเดี๋ยวก็ต้องดูไปเรื่อย
อ๋อ
แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าแข็งแรงดีเนาะ
แข็งแรงโอเคเนาะมี
ๆค่ะค่ะ
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ
ใช่ค่ะ
ปีนี้ก็คือลุยงานเต็มที่เลย
ก็ ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะก็ถ้ามีงานอะไรเข้ามาไม่ว่าจะแบบ
เออ
งานแสดงหรือว่าโอกาสการทำงานอะไรเราก็จะเต็มที่ได้สุด
สามีไม่แบบว่าพักเบรกใดๆใช่ไหมคะ
ๆไม่ค่ะคือเต้ามองว่าเหมือนเราเป็นคนชอบทำงานกันทั้งคู่อะ
ให้เต็มที่เลย
ก็ จนบางทีแบบเวลาพักอย่างไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็จะต้องแบบไม่เอาไม่ทำงานหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยต้องบางทีเราต้องรู้จักที่จะพักบ้างอะไรเงี้ยจะได้แบบกลับมาทำงานแบบ
อ่า อ่า
refresh แบบสดชื่นแล้วก็เต็มที่
แสดงว่าละครก็อยากแบบว่า ตอนนี้กับงานแสดง
ละคร
รับละครยัง
เออละครรับไหม
อ๋อละครก็รับตลอดค่ะแต่ว่ามันคือจริงๆไม่ได้อยากให้โฟกัสแค่เรื่องละครแต่ว่าเหมือนแบบอยากให้มองเป็นนักแสดงที่เราสามารถไปอยู่ในงานแสดงได้ในทุกๆรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะเพราะแต้วว่าอย่างตัวต้นสังกัดเองเขาก็มีการlaunch
โอ้
ผลงานใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ตอนนี้เป็นอิสระหรือยังคะ
อะไรนะคะ
ตอนนี้เป็นอิสระยัง
อ๋อยังอยู่กับช่อง3อยู่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ก็นั่นแหละค่ะคือถ้าเรามีโอกาสในการทำงานในรูปแบบไหนอาจจะไม่ใช่ละครก็ได้อาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้ที่เราสามารถแบบเข้าไปร่วม project ได้แต้วก็ยินดีมาก
อืมอ่ะ
ครับถ้าถามถึงเรื่องวันนั้นหน่อยค่ะที่
แล้ว
ๆค่ะ
กับพี่นนท์เขายังไง
เมื่อวานที่ลงทุน
ค่ะ
บ้างแฟนๆก็ตกใจ
พอหลัง เออมันเกิดอะไรขึ้นเรา
ที่
ที่ได้ต้อง
แบบ
ได้อัปเดต
อันนี้ได้ไหมหรือเราได้คุยกันหลังจาก
ก่อน ไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะแต้ว
งานไหม
ก็ทราบเท่ากับทุกคนว่าน้องไม่สบายแล้วแต้วก็เคยมีประสบการณ์ในการแบบว่าไม่สบายแล้วมาทำงานแต้วเข้าใจมากๆว่าเราไม่ได้อยากทำอย่างนั้นเลยอะบางทีแบบใจเราไหวอะแต่ร่างกายมันไม่ไหวเราก็
อืม อืม อืม
ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาตัวเองก่อนแหละในแง่ของสุขภาพให้แบบ
ตัวเอง
safe ที่สุด
ได้คุยอะไรกันในตอนที่แบบ
แล้ว
ไม่ได้คุยเลย
มาเนี่ย
ไม่ได้เจอด้วย
ค่ะก็
ไม่ได้เจอ
ใช่ไหม
ค่ะก็แค่ทราบล่วงหน้าก่อนทุกคนว่าโอเคเดี๋ยวกลายเป็นแต้วคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่แต้วก็โอเคอยู่แล้ว
แล้ววันนั้นได้เจอไหมคะก่อนที่จะรู้
ก่อนที่จะลงมา
ไม่ได้เจอค่ะใช่
ไม่ได้เจอเลย
ก็แต่งหน้าฝั่งนู้นใช่ค่ะแล้วก็เป็นแล้วก็มาขึ้นเวทีเลย
อืมอืม
จริงๆโปรเจกต์นี้หมายถึงว่าทำร่วมกันใช่ไหมคะแล้วอย่างงี้หมายถึงว่ายังไงมันได้เจอจะได้เจอกันงานหน้าอะไรอย่าง
มันจะยังไงบ้าง
แต้วว่าก็น่าจะมีโอกาสได้เจออีกนะคะเพราะว่าวันที่เจอกันก็คือวันที่เนี่ยเราถ่าย
งี้ไหมคะ
ภาพนิ่งเนี่ยค่ะใช่ค่ะก็น่าจะ มีโอกาสได้เจอกันอีกใช่ค่ะคิดว่า
แล้วทางน้องได้มีการทักมาบอกอะไรพี่แต้ว
ไม่เลยค่ะไม่ได้มี contact ส่วนตัวเลยค่ะใช่ก็ คือจริงๆแทบจะเป็นงานแรกเลยที่ได้ร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วันนั้นก็ยังแบบว้าว แบบน้องแบบจึ้งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยวันที่ถ่ายภาพนิ่งกันวู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
อ่ะก็ดีใจที่ต่างคนเขาเรียกว่าอะไรอะต่าง represent gen อย่างที่ผู้บริหารของคุณออมตั้งใจให้เรา represent generation ที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เป็นแบบ Gen Y เป๊ะๆน้องก็เป็น Gen Z เป๊ะๆไปอะไร
อ่า
แต่ในมุมเพื่อนร่วมงานเราก็แบบเข้าใจเนาะที่น้องแบบ
เข้าใจมากคือเข้าใจมากๆคืออย่างคนที่คนทำงานอะบางทีสุขภาพอะคือเราก็ไม่สามารถจะแบบเราก็ไม่อยากจะแบบว่าไม่ไหวแล้วค่ะ
อืม
มันเป็น spirit อะเนาะแล้วแบบ the show must go on แต่บางทีอะแต้วก็รู้ว่ามันถ้ามันไม่ไหวจริงๆมันก็ต้องบอกมันก็ต้องกล้าที่จะบอกว่าเออไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต้วก็โอเคก็ทุกคนก็เคารพการตัดสินใจของทางน้อง
อืม
แล้วส่วนตัวเราเคยแบบมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมแบบเคยเกิดขึ้นไหมแบบที่เราแบบไม่ไหวหน้างานจริงๆเคยมีไหม
มีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไหวไหม
ก็มีนะก็มีแต่ว่าก็เลยเป็นบทเรียนไงว่าไม่ไหวก็ต้องบอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีมันแบบมันทำให้งานมันไม่เต็มที่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาใครรับผิดชอบอะก็เป็นเราเองที่แบบไม่ยอมจะแบบ เขาเรียกอะไรดันทุรังอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณแก้วค่ะ
โอเคค่ะ